โดนอีกแล้วโอ้ย ปลาดุกแน่เลย ปลาดุกแน่ปลาดุกครับปลาดุกใหญ่ ปลาดุกเร็ว นี่ โอ้ยเจอนะ สุกแล้วครับปลาหอมเลยครับ นี่ เราก็ใส่ผักชีไปครับ ใส่เยอะ หอม เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาตามหน้าท่อเหมือนเดิมครับเป็นคลองน้ำก่อยนะ เหยื่อที่ใช้ เหมือนเดิมครับ กุ้งทะเลสด ไปลุ้นกันครับว่าผมจะได้ปลาอะไรไป นี่ มาอุ้ย ข้างซ้าย อู้นี่โดนจนได้ ตกปลาข้างลายเลยครับหน้าท่อ นี่มาอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ปลานี่ต้มเค็มอร่อยมาก โอ้ยจมจม ตอดตอด อุ้ยอุ้ยนี่ ใสสวยๆ นี่ มาอีกหนึ่งตัวครับ เวลาจับต้องเอาผ้าจับนะระวังนะมันทิ่มปวดมากเลยพวกนี้ หนึ่งตัว นี่ใส่สวยๆครับ นี่ใสสวยอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหปลาดุกทะเลตัวยังใหญ่เลย โอ้โห นี่มาอีกแล้วครับ อันนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กผมปล่อยนะ อุ้ยใสสวย นี่ข้างใน นี่ ใสดี นี่ ตัวเล็ก ตัวเล็กปล่อยครับ ปลาดุกแน่เลย ปลาดุกแน่ปลาดุกครับปลาดุกใหญ่ ปลาดุกเร็ว นี่ โอ้ยเจอนะ อุ๊บ นี่ได้แล้วครับ โอ้ย เมื่อกี้มันวัดหลุดไปทิ้งแล้วนี่ เอาจนได้ นี่ โคตรไกลเลย ปลาดุกทะเลเจอแล้วครับของเด็ด เฮ้ยปลาอะไรวะ ตัวดำๆไม่รู้ปลาอะไร ตอดปลาเล็กตอด โอ้ยกระทะตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โหกระทะตัวยังใหญ่เลย โอ้โหปลาดุก ตัวใหญ่ มีลุ้นเลยกินเหมือนไอ้ดุกเลย โดนอีกแล้วโอ้ย ปลากระทะโคตรใหญ่เลย พี่น้อง โอ้โห โอ้ยหลุดข้างบนครับ
จับดีๆครับจับดี
ขออนุญาตนะตีนเหยียบก่อนนะถ้าตำไปนี่เรียบร้อยเลย นี่ โคตรใหญ่เลย ใส่ก่อน เนี่ย นี่โดนอีกแล้ว ปลากระทะไทยสวย นี่เบ็ดตัวใหญ่เลยนะครับมันยังกินติดเลย หูหลุด กึกเลย นี่ ปลาอะไรอ่ะปลาบู บูเล นี่มาอีกหนึ่งตัวใสสวยๆปลากระทะครับ
ใส่เบ็ดเล็กหน่อย
นี่โดนอีกแล้ว ใส่สวยๆครับ เปลี่ยนเบ็ดแล้วผมเปลี่ยนเบ็ดเอาเบ็ดเบอร์เล็กนะใส่ โอ้ย ปลาดุกว่ะ เหมือนปลาดุกนะ นี่หนึ่งตัว มาอีกแล้วครับปลากระทะ น้ำมันเริ่มนั่นนะเริ่มไหลแบบ เริ่มไหลน้อยนะ มันดันละ นี่มาอีกหนึ่งตัว ปลาพวกนี้กินเบาๆนะครับทุ่นจะไม่จมนะนี่ ครับมาดูผลงานวันนี้นี่ มาแล้วครับวันนี้ ปลากระทะหรือปลาขี้ตังนะทางใต้เรียกปลาขี้ตัง ตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็ได้ปลาดุกทะเลตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ได้กับข้าวแล้วครับ ทำเมนูอะไรดีวันนี้ ครับเดี๋ยวตามไปดูที่บ้านครับว่าผมจะเอาปลาพวกนี้ไปทำอะไรกิน ได้กับข้าวเมนูอะไรเด็ดๆไปครับ ครับมาครับวันนี้เรามาต้มเค็มหวาน ปลากระทะกันครับ เดี๋ยวดูวิธีทำกัน มาครับ ทำง่ายๆครับ นี่ ตั้งกระทะแล้วนะ ตาลพริกใส่ก่อน แล้วตามใจชอบนะครับชอบหวานชอบ เค็มแค่ไหน เดี๋ยวผมกะดูปลานี่ นะ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวได้ค่อยชิมเอาครับ ใส่น้ำไปหน่อยนึง เพื่อให้น้ำตาลละลายครับ ทำง่ายครับเมนูนี้ เริ่มละลายแล้วครับ ปรุงง่าย ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ไปหน่อยครับปลามันเยอะ น้ำปลาครับ ฟึบเข้าให้ นะ แล้วก็ผงนัวครับ นิดนึง ก็ใส่นี่ครับ ต้นหอมผักชีลงไป แต่ไม่นั้นเราต้องเติมน้ำอีกนะเดี๋ยวผมจะเอาปลาใส่ก่อน เอาอันนี้ให้มันหอมก่อน นี่ พอพวกทุกอย่างละลายแล้วนะผมก็ใส่กระเทียมครับทุบเอาแล้วก็รากผักชี ทำง่ายๆครับเมนูนี้ เดี๋ยวปลาใส่เลยครับ นี่ดูตัวนี้เต็มกระทะเลยตัวเดียว นี่ ใส่เข้าไป ทำหลายๆตัวหน่อย นะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ ให้ท่วมปลาเลย ใครชอบสีออกนั่นๆหน่อยใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะนิดเดียว เอาสีสันครับ นี่ โอ้ปลาตัวใหญ่เนาะ มาจะปิดฝาครับรอปลาสุกครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไงต่อไป ปิดฝา ครับนี่ เดือดวัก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  สุกแล้วครับปลาหอมเลยครับ นี่ เราก็ใส่ผักชีไปครับ ใส่เยอะ หอม แล้วแต่ชอบเลย นี่ นี่ นะกดให้มันลงไป นี่ผักชีสุกแล้วไปครับไปเดี๋ยวไปชิมกัน ตักใส่จาน มาครับพี่น้อง FC มากินข้าวกันครับนี่เรียบร้อย ต้มเค็มหวานต้มง่ายๆครับ ปลากระทะที่ตกมาได้ครับ ดูเนื้อมัน ปลานี่เนื้อเยอะนะ ทำได้ทุกเมนู ผมชอบทำต้มแบบนี้ มันง่ายและมันอร่อย ดู ฟัน ควันขึ้นเลยนะร้อนๆซดน้ำก่อน สุดยอดจริงๆต้มง่ายๆครับเมนูนี้ มา นี่ อร่อยเฉย ปลามีความหอม เนื้อหวาน น้ำราดเข้าไป นี่ เหมาะเลยครับนี่ อร่อยเฉย ตัวนี้ไข่ปะเนี่ย ตัวใหญ่ไม่ไข่ ดูครับดูเนื้อมัน เนื้อเยอะนะปลาเนี่ย นี่ ปลากระทะทางใต้เขาเรียกปลาขี้ตังบางที่ก็เรียกปลาตะกับ เป็นปลาทะเลปลาน้ำก่อยนะ มานี่ ผักชีหน่อย นี่ เนื้ออย่างนึบอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ